ก็ดอกมันเป็นอันนั้นซื่อๆเนาะ
เป็นอะไรเรื่องแม่แชทมาหาแล้วบ่
เฮาบ่ได้อันนั้นเฮาบ่ได้กวน
เอาว่าเปิดบล็อกกันแน่
เปิดบล็อกก็
ไผเป็นคนเปิดบล็อก
เฮานี่แหละเปิด
โทรหาแล้วแล้ว ลูกกับแม่สิไปใช้มันขาดกันบ่ได้ดอก
บ่โทรละ
ฮะ
บ่ได้คิดฮอดซ้ำบัดนี้ฮะจังสิมันซื่อๆหนึ่งในหัวใจนี่
มื้อนี้เอ้ยมีแนวสิถามเจ้าได้มื้อนี้ฮะ มีคนอยากเอาเจ้าไปนี่เจ้าสิไปนำเพิ่นอยู่บ่ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่ FC ป้าดุงเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะ มื้อนี้ก็ทางสนองก็สิมาบอกน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มี คนที่ว่าเพิ่นอยากได้ ไปเฮ็ดงานว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะไปอยู่ประเทศลาวละพี่น้องเอ้ย ทางสนองก็สิแนะนำน้องเพิ่นเนาะว่าน้องเพิ่นสิไปบ่หรือว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางสนองก็คือเว้าหั้นแหละเนาะย้านน้องเพิ่นอยู่บ่ได้พี่น้อง จังใดก็คือเว้าแหละก็สิแนะนำน้องเพิ่นเบิ่งเนาะไปบ่ไปก็ขึ้นอยู่กับน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ต้องการคนงานพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเบาๆเนาะแต่เงินเดือนก็ พอไปพอมาอยู่เนาะถ้าว่าน้องเพิ่นตั้งใจเฮ็ดหรือว่าอยู่กับที่พี่น้องเอ้ยแบบว่าอยู่คงที่น่ะเนาะแบบว่าอยู่ในหั้นก็บ่ให้ไปชุมสี่ชุมห้า หรือว่าไปต้องบอกต้องกล่าวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนำน้องเพิ่นลองเบิ่งเนาะจักน้องใบเตยเพิ่นสิว่าจังไดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาหาเพิ่น จังไดก็ไปทักทายสบายดีกับน้องเพิ่นเด้อเนาะพี่น้องเนาะโดย มุมเจนั่นได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยฮะ นี่คือมานั่งมุมเจนี่บาด
มันกกใหม่มันเย็น
ฮ้อน มานี่เย็นบ่ สบายดีโดย ดอกจำปาจะบ่ละนี่ มานี่เนาะ จำปาพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาแต่ไส นั่งอยู่เฮือนใกล้นี่เป็นอะไรจิตใจ
มันยับเข้ามาก็ได้มันแดด
จิตใจ เย็นขึ้นแล้วบ่ เอา
ยังเครียดอยู่
<laughs> ยังเครียดอยู่โอ้ย เครียดเฮ็ดหยังคือไอ้เว้าหั่นแหละสบายสบาย ใครหรอกใครโกเมื่อวานนี่อยู่เบิ่งสีหน้านี่ โล่งนี่ละมีคำตอบทุกอย่างแล้วแม่นบ่ ตะกี้มันยังอึดอัดอยู่บ่หืม
กำลังอันนั้น กำลังแชตหาเอาหมกอยู่ดีๆผัดส่งมาไผเขาว่าเอาไปเบิ่งโอ้ยเพจเอเชียก็หาเขาเป็นเพื่อนเลยว่าสิโทรหาเขา
ไผ
ค่ายมวยบางแสน
ไผว่าบางแสน บั้งไฟ
ค่ายมวยบางแสนไฟครับกับพวกตีมวยหาเด้
เอ้าสร้างว่าแท้ขอเพิ่นเป็นขอเจ้าเป็นเพื่อนบ่
เอาวะ แม่นแล้ววะเฮาก็ ตอบเขา
โอ้รับเลย
ยกโป้ หับเลยบ่ซอ
เออนี่ล่ะ
เออ
ว่า
งงแล้วเฮาก็ได้
อืม
ไปเบิ่ง story ค่ายมวยบางแสนซะ
อืมขอคำเป็นเพื่อนได้รับเพิ่น
เออตกใจ
ถือว่าบ่ได้มีไผเข้ามาหาบ่มื้อนี้
มีแต่โซมีแต่กวนไอ้มุกหั้นแหละ
มันกวนให้หมู่ <laughs> เราขาลูกน้อยติเออเอื้อยก็มาแต่เวียก
<laughs>
ใบฟ้ารับื่ศีล
เม อยกวนไอ้มุกเลยมากวนเจ้าบัดนี้
<laughs> โอ
จะกวนไอ้นิวจะเราบ่ตอบเลยยะ
้ยเนาะ บ่ถ้าไผตอบได้แม่นกวนผู้นั้นบ่
แม่น
โอ้ยตายแล้ววะ <laughs>
เฮาหันเฮาสายกวนเด้
เออๆๆ ถ้าพาถ้า
เฮาบ่มีเวียกเบิ่งเมื่อยเบิ่งเมื่อยเบิ่งเฟซแล้วก็กวนบัดนี้
เอ้ย พอมีคนคุยคนเว้าเนาะ อืม
ตอนที่หนึ่งก็ทักทายเพิ่นแล้วว่าอยู่ไส อยู่เรือนบ่
<laughs> เป็นจั่งใดกินข้าวแล้วบ่เฮ็ดหยังอยู่น้อวะ
อ้าย
อา
แตกอีกแล้วลูกเฮา
มันหยังอีกบาด
อ้ายเฮามาสิให้อ้ายไปเปลี่ยนให้
โทรศัพท์น่ะ
นี่มันแตกในขอบ
หลุดมือบ่
ตัวนี้หลุดมือตัวนี้เทิงอันนี้ค่ะ
อืม
ให้ดอกอันนั้นมันซื่อ
บ่แล้วบ่เหงานำโทรศัพท์เนาะ
ๆมันอ้ายเฮามาสิไปเปลี่ยน
อย่าเบิ่งหลายเด้อตาสิสั่น ตาเหี่ยวเดะ อืม
แตกอีกแล้วลูกเฮาบัดนี้
อืม แต่กี้มันมีไหลบ่ล่ะน้ำเจ้านี่
หลาย
เออเดี๋ยวบัดนี้ไหลไปไสบัดนี้
บ่รู้
ไหลหาย
ฮ้อน
อืม ถือว่ามีเงินซื้อได้ใช้นี่แม่นว่าใช้งานได้แม่นบ่ โอ้ ถือว่าน้ำในนี่ยังปกติพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะยังใช้งานได้อยู่ เพราะว่า
จักมันสิพาเราไปเปลี่ยนหรือบ่
อืมไปอยู่ดอก
แตกในขอบนี่ ก็ดอกมันเป็นอันนั้นซื่อๆเนาะ
เป็นจั่งใดเรื่องแม่แชตมาหาแล้วบ่
เราบ่ได้อันนั้นเราบ่ได้กวน
เอาว่าเปิดบล็อกกันแหน่
เปิดบล็อกก็
ไผเป็นคนเปิดบล็อก
เฮานี่แหละเปิด
โอ้เก่งเลย แต่ว่าแชตไปหาแม่อยู่
แชตแต่เฮาแมลี่ฮะอยากเบ้าแล้วเฮาก็เลยเปิดเมื่อวานนี้ฮะ
โอ้ ก็ได้คุยอยู่บ่
เราบ่รับเราเครียดเราละ
เอ้าคือเครียด
เราเครียดเฮาเฮาเครียดเลาบัดเครียดไปเครียดกลับเฮาก็
โอ้ยต่างคนต่างเครียดเดี๋ยวมันสิรู้เรื่องว่าไผอั่นเป็นแบบใดบัดนี้ อืม เอื้อยคิดว่าจะโทรหาแต่เอื้อยแชตหาเลาอยู่ทักหาเลาก็เงียบ
มื้อนี้แม่นิกโทรมา เลาเว้าว่า แม่เจ้าหาบล็อกเอื้อยแล้วเด้อ บล็อกแม่แล้วเด้อว่ะ บล็อกแล้ว
แบบว่าไผอยู่ใกล้เจ้านี่ถือว่าเราบกเนาะ
แม่น
จักได้เด้เอื้อยคือบ่ได้บอกนะเอื้อยบ่ได้บอกเอื้อยนะบ่เจย <laughs> เป็นเมื่อบ่ได้เช็คหาเรารู้บ่เราจึงมาบอกเนาะเออบ่เจยว่ะเตยเอ้ยฝนตกแฮงบ่คืนนี่
แฮงอยู่ เออ วานนี้หั้นไปอันนั้น
ไปไส
เล่นเรือนแม่เฒ่าลี แม่เฒ่าลีเลยชวนเอื้อยตุ้ยเลาชวนกินตำ ก็เลยกินนำเพิ่น
บ่
ตำบักต้อง
ตำมักต้อมโอ้ยเอื้อยก็ซื้อมักต้อมได้มื้อนี้นะตำใส่หยังแหน่บอกแหน่เอื้อยบ่จักสูตรมันนี่
บ่รู้แหล้ว
อ้าวว่าเจ้าได้กินน้ำเพิ่นอยู่
<laughs> เออ เพิ่นชวนกินก็กิน ก็นั่งนำเพิ่นก็ไปแต่5 โมงจน6 โมงจนมา นั่งเล่นนำเพิ่นก็เป็นชั่วโมงอยู่
มื้อนี้เอื้อยมีแนวสิถามเจ้าได้มื้อนี้ฮะมีคนอยากเอาเจ้าไปนี่เจ้าสิไปน้ำเพิ่นอยู่บ่ไปไส <laughs> บ่เป็นตาย้านเด้ติ <laughs> ไปโลดีแล้วล่ะว่าน้องใบเตยบ่กล้าไปแล้วล่ะว่ะมีคนอยากได้เจ้าไปเฮ็ดงานล่ะเอ้ยไปอยู่บ่
เขามาเอาก็สิไปอยู่
หืม
คันเขามาเอาก็สิไปอยู่
แต่เอื้อยบ่รับประกันในโตเจ้าเดี๋ยวนี้น่ะเป็นหยังคือเว้าจังซั่น
บ่อยากขนาดปานใด
ย้านเจ้าบ่อยู่ย้านจะโตนค่าย <laughs>
โอ้ ตัวใดเราบ่มักปานใดเราก็บ่อยากปานใดแหล้วเรานะ
อ้าว
ตัวใดเราบ่ลึงหั้นนะ
สร้างเว้า สมมุติว่าอยู่แล้วอยู่บ่ได้บ่โตนค่ายไปเฮ็ดผู้ใดรับผิดชอบเอื้อยแล้วบัดนี้จักแล้วแล้วแต่ใจเจ้าแต่เอื้อยบ่พาเว้าแต่เอื้อยแนะนำซื่อๆอันนี้งานน่ะเอื้อยว่างานดีเพราะว่าเราแชทมาหาเอื้อยเมื่อวานนี้เพราะว่าเราเห็นในคลิปเด้เราอยู่บ้านน่ะนะเครือเขากาดนี่นั่นล่ะโรงงานเครือเขากาดนี่โรงงานหยังโรงงานจีนบ่เงินเดือนน่ะ2 ล้านกินอยู่นำเราเฮ็ดงานน่ะนะเทียนล้อมเทียนตัดเทียน
เป็นอยู่บ่
ทุกคนมันก็บ่เป็นได้ล่ะเอ้ยมันก็ต้องเรียนต้องฝึกหั้นแหละงานน่ะนะเฮ็ดเทียนเนี่ยเดือน2 ล้านกินอยู่นำลาวนอนอยู่นำลาวมีห้องเช่าห้องอยู่เรียบร้อยคืออ้ายเจ้าอยู่นี่แหละ ຢູ່ເຄືອເຂົາກາດນີ້ເດ້ ລົງໄປເຄືອເຂົາກາດດົງບັງນີ້ ຈັກລະວ່າບ່ອນເຂົາຂາຍໝາກນັບໝາກນີນະ.
ເຮົາບໍ່ເຄີຍໄປທາງນັ້ນ.
ແຖວນັ້ນແຫຼ້ວ ທາງລົງສະຫວັນນະ. ລາວວ່າບອກນ້ອງໃບເຕີຍເດີ ລາວວ່າ ຖ້າວ່າບໍ່ຢາກມາສົ່ງກະແບບວ່າລາວສາມາດເອົາລົດໃຫຍ່ມາຮັບເອົາຮອດເຮືອນ. ເງິນເດືອນ 2 ລ້ານ ເລີ່ມເຂົ້ານະ. ດຽວວ່າພໍໄປຢູ່ໄດ໋ ແຕ່ງານຕັດຫຍິບນີ້ເດືອນລ້ານແປດໜຶ່ງໄດ໋ ເຂົ້າທີແລກນະ.
ຕັດຫຍິບເຮົາຖອຍ ເຮົາຫາບໍ່ລຶ້ງ.
ເຈົ້າເຂົ້າໄປເທື່ອໜຶ່ງນະບໍ່?
ຕອນຢູ່ພຸ້ນເຮົາເຂົ້າໄປເບິ່ງແລ້ວ ເຮົາບໍ່ໄດ້ ເຮົາບໍ່ໄຫວ ຈະຕັດຫຍິບນີ້.
ຕີຕຳໃຕ້ແມ່ນບໍ່?
ສົມມຸດວ່າເປັນແລ້ວພັດຢາກລືມແດ່ ພັດບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ເອີ ເຮົາຕ້ອງເອົາໃຈໃສ່.
ແມ່ນ ຕ້ອງເອົາໃຈໃສ່ກັບເຄື່ອງຕັດຫຍິບອີກ.
ແຕ່ເອື້ອຍວ່າ ຖ້າເຈົ້າຄົງທີ່ນີ້ ອາດຊິຢູ່ໄດ້ໂຕນີ້ນະ ເງິນເດືອນ 2 ລ້ານ ກິນຢູ່ນຳເພິ່ນ ເຖິງເດືອນມາເຈົ້າກໍຮັບແຕ່ເງິນໃດ໋ ກິນນຳເພິ່ນໃດ໋. ເອີ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຈ່າຍເງິນເດືອນ 2 ລ້ານນະ ຖືວ່າເຖິງເດືອນມາເຈົ້າເກັບເງິນໄດ້ເລີຍ 2 ລ້ານນະ ເຈົ້າຊື້ຈ່າຍຫຍັງແລ້ວແຕ່ເລື່ອງສ່ວນຕົວເຈົ້າ ກິນຢູ່ນະກິນນຳເພິ່ນ ນອນຟຣີກິນຟຣີໃນຫັ້ນນະ ຢູ່ໂຮງງານເຄືອເຂົາກາດນີ້. ແຕ່ເອື້ອຍວ່າມາແນະນຳໃບເຕີຍນີ້ ໂອ້ຍ ເອື້ອຍບໍ່ສຽກເສຍໝັ້ນ ຢ້ານແຕ່ຕົ້ນຄ້າຍເດນີ້ນະ ໄປຢູ່ກໍຢ້ານຢູ່ບໍ່ໄດ້ ຕົ້ນຄ້າຍໂດນນະ ບໍ່ບອກບໍ່ແນະນຳເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເດ້ລະເອີຍ ໄປໃສກໍໄດ້ ຍາກທີ່ສຸດອັນນີ້ນະ.
ບໍ່ມີແນວລ້າງໜ້າຈໍ.
ເປື້ອນ ຫຍັງ?
ໜ້າຈໍມັນມົວ.
ເອີ ຖືວ່າເລື່ອງແມ່ເຈົ້ານີ້ຄືວ່າຈົບແລ້ວຊະເນາະລະເນາະ ແຕ່ຈັ່ງໃດກໍຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ຢ່າພ້າວກວນເພິ່ນ ມັນຍັງອັນນັ້ນຢູ່ <laughs> ໃຫ້ເຫິງໆແດ່ ຈັ່ງກວນແມ່ໃໝ່. ແຕ່ວ່າເປີດບລັອກແລ້ວເຈົ້າເນາະ ຫຼັງຈາກບລັອກແມ່ແລ້ວເປີດບລັອກແລ້ວ.
ເອີ ພໍດີມັນຢາກໂທນຳ.
ເອີ ມື້ນີ້ແມ່ບລັອກຄົນທີ່ໃກ້ຊິດກັບເຈົ້າບາດນີ້. ວ້າ
ເຮົາກໍງົງລະ
ເອີ ງົງບໍ່? ເອົາ ລາວເຮັດຄືນເດ້ ເຈົ້າເຄີຍເຮັດລາວ ລາວກໍເຮັດຄືນເດ້. <laughs> ແມ່ນລະຫວາ? ເຮົາກໍທຳຕາມເຈົ້າແຫຼະເນາະ ເຈົ້າພາເຮັດ. <laughs> ເຕີຍເອີຍ ໂທຫາລາວແລ້ວ ລູກກັບແມ່ຊິໄປໃສ ມັນຂາດກັນບໍ່ໄດ້ດອກ.
ໂທລະ.
ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ຄິດຮອດຊ້ຳບາດນີ້ຮະ ຈັ່ງຊິມັນຊື່ໆໜຶ່ງໃນຫົວໃຈນີ້.
ເອົາ ຕະກີ້ເດ້ຈ້ະ.
ອັນນັ້ນ ຕະກີ້ອັນນັ້ນຢູ່ດອກ ອັນນີ້ຂາລາວຫາຍເຮົາ ໃຈມັນຈະເປັນຫຍັງ ບໍ່ໄດ້ໂທ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງ.
ໂອ້ ຕະກີ້ນະມີຫວັງຢູ່.
ດຽວນີ້ເຮັດໃຫ້ເຮົາຄິດອັນນັ້ນ ເຫຼືອໃຈແຮງນະ ເຮົາມາເວົ້າໃສ່ເຮົາແບບນີ້ນະ.
ເຫຼືອໃຈແຮງ ແຮງສ່ຳໃດເດນີ້?
ເວົ້າໃຫ້ເຮົາຄຽດ.
ຮະ?
ຄຽດນະ.
ແຮງສ່ຳໃດ?
ອັນນັ້ນເວົ້າບໍ່ອອກນະ ອັນ
ເວົ້າບໍ່ອອກ. <laughs> ໜັກສ່ຳບໍ່ ໂງ່ນຫີນທັບຫົວ. ຮະ?
ຂໍເງິນເທົ່ານີ້ກໍບໍ່ໃຫ້. ເອີຍ ອ້າຍຫາເບິດຕັ້ງເທົ່າໃດລ້ານແລ້ວຊິໃຫ້.
ໂອ້ ມັນຕ່າງກັນເນາະ ອ້າຍກັບແມ່ ແມ່ກັບແມ່ ອ້າຍກັບອ້າຍ ວ່າມັນຄົນລະອັນນັ້ນກັນເດ້ລະ.
ອ້າວ ຈິກເທື່ອແມ່ຕິງຕອງມາອີກ.
ບໍ່ຮັບລະ.
ອ້າວ
ຢ່າລະ.
ວ່າຈັ່ງຊັ້ນ ມັນແມ່ກັບລູກມັນຄືໄປຄົນລະທາງແທ້ເນາະບາດ.
ຢ່າແລ້ວ.
ແຕ່ໄດ້ໂລແຮງວ່າຜູກພັນກັນແມ່ກັບລູກ ຕ່າງຄົນຕ່າງບໍ່ອວຍໜ້າຫາກັນ ມັນກໍຈົບແລ້ວ ເອື້ອຍກໍບໍ່ຈັກຄວາມຊິວ່າແຫຼະ. ລູກກໍຕ້ອງອະໄພໃຫ້ແມ່ ແມ່ກໍຕ້ອງອະໄພໃຫ້ລູກແຫຼະ ຕ່າງຄົນຕ່າງແບບອວຍໜ້າຫາກັນ ແລະ ມີຫຍັງກໍປຶກສາຫາລືກັນແຫຼະ ໂອ້ລົມກັນແຫຼະ. ແລ້ວແຫຼະ ສາບາງວ່າແມ່ຊິມາຢ້ຽມ ຄືຊິບໍ່ໄດ້ມາຢ້ຽມແລ້ວບາດນີ້ ຕ່າງຄົນຕ່າງປິ່ນຫຼັງໃສ່ກັນເລີຍເດ້. ເປັນໄດຊຸມື້ນີ້ນອນຫຼັບຝັນດີຢູ່ບໍ່?
ໄດ້ຢູ່.
ໄດ້ຢູ່ ບໍ່ມີຫຍັງເດຕິບາດນີ້. ເລີຍວ່າ ໂອ້ຍ ນີ້ນັ້ນ ໂອ້ຍ ອຸກໃຈເລີຍ.
ຄືນນີ້ ຄືນນີ້
ຮະ?
ຄືນນີ້ແຫຼະ.
ເປັນຫຍັງ?
ລຸກມາກິນນ້ຳ.
ໂອ້ ເປັນຫຍັງດອກ ທ່ຽວມາກິນນ້ຳວະ ຢ່າມາເປັນແນວອື່ນ.
ຄືນນີ້ໝູ່ຊວນໄປຫຼິ້ນ ກະເດິກເຕີບແລ້ວວ່າຊິນອນອີກ.
ໝາກພ້າວຈະບໍ່ໄດ້ເປັນໝາກບໍ່ລະນີ້?
ເປັນ ແຕ່ມັນຈັນເປັນຫຍັງ ບໍ່ໄດ້ເປັນເລີຍ. ຫຼາຍປີແລ້ວມັນບໍ່ໄດ້ເປັນ.
ຫຼາຍປີເດ້ ມັນຄືບໍ່ເປັນເນາະ. ໝາກໃຫຍ່ກໍຍັງບໍ່ເປັນໝາກ. ຮະ?
ເຂົາຊິວ່າແຫຼະ ເປັນຫຍັງເນາະ ຄືບໍ່ຮັບ.
ໃຜ?
ປິດເຄື່ອງ.
ໂອ້
ແຕ່ວ່າຄັນລົມແບບນີ້ເຮົາພັດບໍ່ມັກ ມາຕິ່ງມາຕິ່ງມາ. ຄືຝຣັ່ງນັ້ນນະ ລົມວຽກນີ້ໂທມາບລັອກເພິ່ນເລີຍ.
ລະວັງເດີໂຕນີ້ ດຽວກໍເປີດຂອງດີໃຫ້ເບິ່ງອີກ.
ເຮົາບລັອກເທົ່າໃດບໍ່ດີ ເຮົາກໍບລັອກໄປໂລດ. <laughs> ເຮົາບລັອກຕັ້ງເທົ່າໃດຄົນແລ້ວ.
ແຕ່ໄລ່ໂທລະສັບອັນໜ່ວຍໃໝ່ມານີ້ມັນຈັກຄົນແລ້ວນີ້?
ຜູ້ເຮັດໃສ່ເຮົານີ້ຮະ ຫຼາຍຄົນລະບລັອກໄປເບິດ ເຮົາເຮັດ <laughs> ດ່າໂຄດພໍ່ໂຄດແມ່ເລີຍ ເຮົາເຮັດ.
ໂອ້
ເຮັດໃນສິ່ງບໍ່ດີນີ້
ກໍບໍ່ຮູ້ພາສາເຈົ້າດອກ ມາຈາກອີກ
ກໍແຊັດດ່າ
ນັ້ນພຸ້ນລະວ່າ ອັນນັ້ນພຸ້ນລະວ່າ ຕ່າງປະເທດພຸ້ນລະວ່າ.
ຫຼາຍຄົນ ຈັກປະເທດໃດປະເທດຢາ ບລັອກໄປເບິດ ເຮົາເຮັດ ໃຜຊິບໍ່ດີເຮັດບລັອກໄປເບິດ.
ນີ້ເຮົາບໍ່ຮູ້ຈັກກັນເນາະ ຢູ່ໆກໍມາ ຢູ່ໆກໍເປີດໃຫ້ເບິ່ງ ໂອ້ຍ ຕົກໃຈແລ້ວ.
ບ່າຍໂມງກໍ
ຖືວ່າແບບນີ້ແບບບ້ານໃຫຍ່ເມືອງໃຫຍ່ເນາະລະ ຢາກທຸກມື້ແມ່ນບໍ່?
ໂອ້ ຊິເຂົ້າເປັນຮອດເດືອນ 2 ເດືອນ 3 ເດືອນແລ້ວວ່າເຂົາຈູດຜີນີ້. ຈູດຢູ່ຄູ່ມື້ ບາງມື້ກະ.
ເຈົ້າກໍເສຍບໍ່ວຽກບ້ານການເມືອງແບບປະກັນເພາະກັນໄພນີ້?
ເອື້ອຍແຕນເສຍຄືເກົ່າ.
ໂອ້
ແຕ່ສົມມຸດວ່າທາງບ້ານເຮົາເສຍກໍເອື້ອຍແຕນເປັນຄົນເສຍ.
ແຕ່ຮັບຜິດຊອບເດ້.
ເສຍແລ້ວກໍແບບວ່າເຈົ້າກໍເຂົ້ານຳເພິ່ນຊີ້ບໍ່?
ບາງເທື່ອກໍເຂົ້າ. ທີ່ສຸດເພິ່ນບໍ່ຢາກໃຫ້ເຮົາເຂົ້າດອກ.
ເອົ້າ
ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ມີເງິນເດ້ ເຂົາເສຍເອງ. ເລື່ອງອັນນັ້ນເຂົາເສຍເອງ ຮັບຜິດຊອບເອງ.
ບໍ່ ສຳມະໂນຄົວນະ ເຈົ້າກໍເຂົ້ານຳເພິ່ນລະວະ?
ບໍ່.
ເອົ້າ ຖືວ່າເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມີສິດຫຍັງຊະ ຖືວ່າເປັນໜີ້ເປັນຫັ້ນກໍແບບວ່າໂຕຄົນດຽວ.
ເຮົາບໍ່ຮູ້ ອັນນີ້ເຂົາສຳມະໂນຄົວນຳເຂົາ ເຮົາບໍ່ແມ່ນລູກເຂົາເດ້. ບາງເທື່ອເຂົາກໍເອົາເຂົ້າ ບາງເທື່ອເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ເອົາເຂົ້າ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ອັນນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຫັນນຳເຂົາ.
ໝູ່ບໍ່ໄດ້ໄປໃສບໍ່ມື້ນີ້?
ພາກັນນອນເດິກເລີຍ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສແລ້ວ. ຕອນຕຳອິດກໍຊິເລາະໄປທົ່ງນາພຸ້ນແຫຼະ ກໍຕື່ນ ໂອ້ຍ ຕື່ນ
ມີແນວຊິບອກ ມີແນວຊິບອກ ເອື້ອຍຕົກໃຈວ່າມີແນວຫຍັງ ສົ່ງສຽງມານັ້ນ ເພິ່ນບໍ່ແມ່ນຊິເວົ້າໂລດແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຕອນຕຳອິດກະອັນນັ້ນແຫຼະ ແຊດຕອນອິດ
ມີໃຫ້ລຸ້ນອີກ ມີແນວຊິບອກ ມີແນວຊິບອກ ເພິ່ນນະ ຊິເວົ້າເລີຍກໍບໍ່ເວົ້າໄດ໋. ໂອ້ ມີທ່າມີທີ ເຕີຍນີ້ບໍ່ທຳມະດາ. ມີຫຍັງອີກເດ້ວະ?
ເພິ່ນໂທຫາອ້າຍກໍອ້າຍບໍ່ມີສັນຍານ ກໍຢ່າຊະ ຕ້ອງໂທມັນວ່າ.
ໃຜ?
ລອງໂທຫາອ້າຍວ່າ ໂອ້ ເປັນຫຍັງວະ ລາວພັດບໍ່ມີສັນຍານ.
ມື້ນີ້ບໍ່?
ມື້ຄືນນີ້. ເລີຍຢ່າ ວ່າຊິນອນໝູ່ເພິ່ນບໍ່ນອນ ເພິ່ນນອນວ່າຊິຊື້.
ບໍ່ຢາກມີສັນຍານປານໃດແຖວບ່ອນອ້າຍຈະຢູ່ຫະ.
ແມ່ນ ສັນຍານບໍ່ແຮງ.
ມັນເປັນປ່າໄມ້ເດ້ ປົກກະຕິແລ້ວເດ້ເຮີ້ຍ ຄວາມຈິງຫັ້ນນະ ແຕ່ເອື້ອຍເຂົ້າມື້ນັ້ນຍັງມີຮອດສັນຍານ. ໂອ້ຍ ເຕີຍເອີຍ ອາໄສແມ່ກະ ແມ່ບໍ່ສົນໃຈ.
ແມ່ບໍ່ສົນໃຈລູກ ລູກກໍບໍ່ສົນໃຈແມ່.
ຕ່າງຄົນຕ່າງບໍ່ສົນໃຈກັນ.
ແບບນັ້ນເດ້ເຮົາຄ່ະ.
ບໍ່ມີສາຍໃຍຜູກພັນກັນເລີຍແມ່ນບໍ່? ລູກກໍບໍ່ແພງແມ່.
ອ້າວ ແມ່ເຮັດໃສ່ລູກກ່ອນ.
ແມ່ກໍບໍ່ແພງລູກບໍ່?
ແມ່ເຮັດໃສ່ລູກກ່ອນ ລູກກໍເຮັດໃສ່ແມ່ຄືນ. ແບບນັ້ນເດ້ເຮົາ.
ຈັ່ງຊັ້ນຕິ. ຖາມແມ່ຢູ່ບໍ່ວ່າ ແມ່ເອີຍ ແພງເຮົາຢູ່ບໍ່ນະ?
ຖາມໄປກໍຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ອ້າວ ຢາກໄດ້ຍິນເດ້
ຖາມເລື່ອງເງິນກໍຍັງມາດ່າເຮົາຊ້ຳ. ບໍ່ຖາມແຫຼະ.
ບໍ່ຖາມເລີຍບາດນີ້.
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່.
ຈົບເລີຍບາດນີ້ເນາະ. ແມ່ກັບລູກຄືຊິບໍ່ໄດ້ຄຸຍກັນແລ້ວບາດນີ້. ໂອ້ຍ ຄືຊິລໍຟັງຄຳຕອບເດີ ແມ່ກັບລູກຊິຫ່າງກັນໄກສ່ຳໃດ ເຫິງສ່ຳໃດຫັ້ນນະ. ອື່ນມື້ຮືກະ ຮັລໂຫຼ ແມ່ເອີຍ ໄດ້ນີ້.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ ໄດ້ ຖ້າເຮົາໄດ້ອັນນັ້ນນະ ມັນເປັນເດືອນ 2 ເດືອນ 3 ເດືອນ 4 ເດືອນ.
ໂອ້
ບໍ່ແມ່ນເດືອນ 11 12 ຜູ້ເຮົາ
ແມ່ນບໍ່? ມື້ວານນີ້ບລັອກ ມື້ວານນີ້ບລັອກ ວ່າຕອນບ່າຍເປີດເດ້.
ເອົ້າ ທະວີບອກເປີດ ກໍເປີດໃຫ້ລາວແຫຼະ.
ແມ່ນບໍ່?
ຊັ້ນເຮົາຖ້າແລ້ວ ລາວຊິເປີດ.
ຈະເຂົ້າໄປຫາລາວຢູ່ໃນເຮືອນພຸ້ນລະບໍ່?
ເຂົ້າໄປຫຼິ້ນຊື່
ໆ. ໂອ້
ເຂົ້າໄປຫຼິ້ນນຳລາວ ແລ້ວເອີ້ນເອົາບັດ ກໍໄປເອົາບັດໃຫ້ເພິ່ນ ນຳເພິ່ນ ແລ້ວກໍຫຼິ້ນນຳລາວເລີຍ. ລາວບອກໃຫ້ເປີດດູແມ່ ເອົ້າ ເຮົາບລັອກແລ້ວ ກໍເປີດໃຫ້ກູ ແລ້ວກໍໂທນຳແມ່
ເປີດບລັອກບາດນີ້ ໄດ້ຍິນລາວເວົ້າຢູ່ ມື້ວານນີ້ເຈົ້າໂທມາ ຕອນເຈົ້າໂทມາລະວ່າ ລາວເວົ້າຖືກເບິດໄດ໋ລະເອີຍ ເອື້ອຍຟັງລາວເວົ້າລະຖືກເບິດ. ຜູ້ທີ່ວ່າເຈົ້າເຄີຍຢູ່ນຳລາວບໍ່?
ໃຜ?
ຜູ້ໃດເດ້?
ອັນນີ້ແມ່ເຖົ້າລີ ອັນນີ້
ໂອ້ ອັນນີ້ໃກ້ໆນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ລາວເວົ້າຖືກເດ້ ມື້ວານນີ້ເອື້ອຍໄດ້ຟັງສຽງລາວເວົ້າ. ບ່ອນຮ້ານຄ້ານີ້ ເອີ້ນວ່າໃຜເດ້ເວົ້ານີ້ ຄືເວົ້າຖືກແທ້ເດ້ວ່າ ຟັງສຽງລາວເວົ້າຢູ່.
ມື້ວານນີ້ເຮົາໂທ ແລະແມ່ເຖົ້າລີເຮົາເວົ້າວ່າ ລອງໂທຫາເອື້ອຍມຶງດູ ໃຜເອື້ອຍເຮົາ? ອ້າວ ເອື້ອຍນວນມຶງຫັ້ນແຫຼະວ່າ
<laughs>
ເຮົາກໍງົງລະ ໃຜເອື້ອຍເຮົາ
ລະຮູ້ເນາະ.
ເຮົາກໍໂທດູວ່າ
ໂທຢູ່ຫຳ ບໍ່ເຫັນ ຄືບໍ່ເຫັນເວົ້ານຳເອື້ອຍຊະ?
ລາວເວົ້າວ່າ ຢ່າປາກ ຊິເວົ້າພື້ນແມ່ມຶງ. ຖາມເຈົ້າຢູ່ເຮືອນບໍ່ ເຈົ້າໄປເວົ້າແນວໜຶ່ງຫັ້ນເດ້.
<laughs>
ເອົາ ເອົ້າວ່າ
ຕັ້ງລາວຢາກເວົ້າໃຫ້ເອື້ອຍໄດ້ຍິນບໍ່ນະ?
ລາວຢາກເວົ້າໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ຍິນ.
ໂອ້ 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 ໂອ້
ລາວວ່າລອງໂທດູ ເອື້ອຍມຶງຫາວ່າ ໃຜ ເຮົາກໍເວົ້ານີ້ແຫຼະ.
ໄດ້ຍິນແຕ່ລາວເວົ້າວ່າ ອັນ ຄິດວ່າຊຸມເຈົ້າ ຄິດວ່າເຈົ້າຕັ້ງໃຈໂທມາຫາເອື້ອຍ ແຕ່ບັດນີ້ໄດ້ຄິດໄມ່ມີວຽກເວົ້າກັບລາວແລ້ວ ກໍເລີຍວ່າເທົ່ານີ້ລະຫຼ້າເອີຍ ຄຸຍວຽກເຈົ້າສາເດ້.
ແມ່ເຖົ້າລີວ່າລອງໂທດູເອື້ອຍມຶງຫາວ່າ ໃຜເອື້ອຍເຮົາ? ອ້າວ ເອື້ອຍນວນມຶງຫາເດ້ວ່າ ຊິໂທໃຫ້ດອກວ່າ.
ລາວເວົ້າແບບນີ້ເນາະ ເອື້ອຍກໍຄິດວ່າລາວຄຸຍກັບເຈົ້າ ລາວວ່າ ໂອ້ຍ ແມ່ມຶງນີ້ເພິ່ງຈະຮູ້ຈັກກັບລູກກັບເຕົ້າ ລູກຂໍເງິນສ່ຳນີ້ກໍຍັງບໍ່ໃຫ້ ລາວວ່າ ບໍ່ວ່າດອກ ໄປເທົ່າໃດປີ ລາວວ່າ ໄປເທົ່າໃດປີ ເງິນສ່ຳນີ້ຍັງບໍ່ໃຫ້ລູກ ລາວວ່າ ຕັ້ງບໍ່ແພງລູກອີ່ດີ ລາວເວົ້ານີ້ນັ້ນ.
ກ່ອນຈະໃຫ້ເຈົ້າຟັງ ເຮົາໂທຫາລາວເວົ້າໃຫ້ ເວົ້າໃຫ້ເຈົ້າຟັງ.
ຊັ້ນບໍ່? ແຕ່ຄົນອື່ນເຂົາຍັງມາຊ່ວຍເຫຼືອ ລາວວ່າ ແມ່ມຶງນີ້ແນວໃດ ລາວວ່າ ລາວເວົ້າຫຼາຍຢູ່ ມື້ວານນີ້ເອື້ອຍກໍໄດ້ຍິນຢູ່.
ລາວກຳລັງຊິເວົ້າ ຂ້ອຍວ່າ ເອົ້າ ວາງແລ້ວບໍ່ວະ ວາງແຕ່ດົນແລ້ວ.
ເອີຍເນາະ.
ກຳລັງຊິເວົ້າວ່າ ເພິ່ງວາງເດີ ຂ້ອຍວາງແລ້ວ ເອົ້າ ວາງໄວ້ແລ້ວ.
ໂຍ້ຍ ວ່າໂຕນີ້ເດີນາງເດີ ເວົ້າວຽກເຈົ້າສາລະເອີຍ ວ່າ ບໍ່ຄິດວ່າ ເຈົ້າຢ່າວາງສາຍເຮົາເດີ ເຮົາຊິໃຫ້ເຈົ້າຟັງ ລາວເວົ້າໃຫ້ເຈົ້າຟັງກໍບໍ່ວ່າເຮີ້ຍເຈົ້າ.
ອ້າວ ເຮົາກຳລັງຊິບອກ ອັນນັ້ນ ຄືຊ່ວງເຮົາກຳລັງຊິບອກ ເພິ່ນວາງແລ້ວ.
ໂຢ້ ໄປເວົ້າເລື່ອງແມ່ຢູ່ ໂອ້ຍ ວາງນະ ຄຸຍວຽກກັນບໍ່ຕົວເອງວ່າ.
ກຳລັງຊິເວົ້າໃຫ້ຟັງ ໂອ້ ວາງແລ້ວ ຢ່າແລ້ວ.
ວາງໄປເຮັດກັບເຂົ້າມື້ວານ ເຮັດກິນເຮັດຢູ່ ເມື່ອຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເດ້.
ກວນເອົາໝົກໃຫ້ໄປ ກວນ ເບິ່ງ ບໍ່ມີວຽກ ກວນແລ້ວເບິ່ງວ່າ.
<laughs> ລາວຕອບຢູ່ບໍ່?
ຕອບ.
ເອົາ ພໍໄດ້ກວນ ພໍແກ້ເຫງົາເນາະ. ຢູ່ໄດ້ກໍນຳໂທລະສັບ ບໍ່ໄດ້ມີໂທລະສັບກໍຍັງເຫງົາເຕີບແມ່ນບໍ່?
ຕັດຄລິບແລ້ວກໍເມື່ອຍເບິ່ງແລ້ວກໍຫາກວນຄົນ ແບບເຮົາແບບນີ້ໄດ້.
เมื่อยกวนอาหมกแล้วกวนหมู่เมื่อยกวนหมู่แล้วกวนไผกวนเบิดซุคนเฮาไผบ่ลืมเฮาก็บ่กวน
ช่างว่า เออ กินหยังก็แบบสำบายนะน้องใบเตยนี่คือว่าบ่ได้กินหยังอีกบ่มื้อนี้นะ
ไปซื้อนมร้านเอื้อตู้ฟอง10,000
กินแต่นมนะ โอ
เมื่อวานน่ะกินนมตัวเราส่งไปให้เบิ่งหั้นแหละ
้ ติกตะซอยตะมิว
ตะมิ้ว
แซ่บแม่นบ่ ผสมในงาน่ะ
มัก แม่น
อืม
แล้วเราก็ซื้อนมตัวปองน้อยนมในงาหามาเจ้า10,000กินอิหยังก็แล้วเดือนนี้
สบายเนาะเรียกง่ายกินง่ายเนาะ พอจัง
ทะลีก็ว่าโอ้ยกินข้าวแหน่วะบ่บ่อยาก <laughs> เมื่อวานก็เอาไปคุ้มให้เรากินข้าวอยู่นะกินมักตำมักตองวานนี่ก็
ฮะ เออ <laughs> อื ม
กินข้าวแม่ว่าลูกว่าบ่อยากกินแล้ว
มีแนวบอกเพิ่นก็คือเรื่องแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเบะมาดินนำน้อง
เมื่อวานกำลังสิว่าให้
ใบเตยคือเก่าหืม
จนเบิด พื้นแม่เจ้าผัดวางก่อนแล้วยาแหละบ่กวนแหละ
<laughs> เออเว้าก็เฮ็ดได้ไดซะเนาะ
เมื่อวานนี่โทรหาอาหมกยันคาลูกแล้วบ่โทรแล้ว
อืม น้อยเสียงน้อยๆยัวเยียได้แล้วก็เนาะค่าลูกน้อยเอ้ย ฟังแหน่ก็เว้านำลูกแหน่แหละ เอาถือว่าบ่ได้มีหยังซะถือว่าต่างคนต่างเสยบัดนี้กับแม่เนาะจักมื้อใดสิติดต่อกันแม่นบ่ บอกข่าวดีจักหน่อยเอ้ยนวลเอ้ยนวลเฮามีเวียกสิบอกเจ้า ว่าอีกแล้วนี่จักหน่อยนี่เออ <laughs> เวียกอีกเด้บัดนี้
ผู้หาบ่ยังบ่ได้กวนกะ
ฮะ
คือไอ้นิวกับไอ้ปัดชัยบ่ได้กวนเรา
โอ้ กวนแต่สองคนเนาะ
กวนแต่สองคนสามคนหาเรากวน
สามคน เอาดีแล้วล่ะเอาตั้งมุกตั้งใจ แล้วว่าไปเฮ็ดงานคือเว้าหั้นแหละยันจะโตนค่าย อยู่แบบนี้แหละดีกว่าอยู่สะก่อนใหญ่กะฮู้ จักทุกสิ่งทุกอย่างก่อนจังตั้งหลักหรือว่าตั้งใจหาเงินหาคำใหม่เด้อ อ้าวมื้อนี้ก็ มาเยี่ยมมายามถามข่าว แต่มื้อหน้าก็จักสิข่าวหยังอีกพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี FC ละ
สบายดี
โดย โอเคพ่อพี่น้องเนาะวันนี้ก็ เบะมาหาน้องใบเตยเนาะเพิ่นว่ามีแนวสิบอกเพิ่นว่าเนาะก็คือเรื่องแม่เพิ่นนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือน้องเพิ่นก็คือแบบว่าบ่สนใจกับแม่แล้วบัดนี้ต่างคนต่างอยู่บัดนี้เนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นก็ คือเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเห็นขอเงินนำแม่เนาะแบบว่าต่างรู้จักแล้วก็เพิ่งโอ้ลมกับแม่หั้นล่ะเนาะก็เลยขอเงินจังซี่ล่ะก็เลย จังใดทางสะนอนก็เนาะก็สิ แม่ก็แบบ เว้ากระแทกกระทำทางน้องเพิ่นก็เลยแบบคิดน้อยใจเนาะก็เลยแบบน้องก็สิบ่ติดต่อหาแม่อีกเลย ເອົາ ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ເນາະ ເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກຜິດພາດປະການໃດ ຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາຖາມຂ່າວນ້ອງເພິ່ນຄືເກົ່າຫັ້ນລະ. ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ກໍຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນໄປທາງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາເປັນກຳລັງໃຈ ແລະກໍຕິດຕາມ ແລະກໍໃຫ້ຄຳແນະນຳສິ່ງດີໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມສຸກກາຍສະບາຍກາຍໃຈ ຄວາມຈະເລີນກ້າວໜ້າເດີ ເຮັດທຸລະກິດການຄ້າການຂາຍຫຍັງຂໍໃຫ້ຈະເລີນ ຈະເລີນໄປເມືອໜ້າເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປແລ້ວ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.